สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะวันนี้ยายหนาทำอะไรคะ
เก็บบวบไปขาย
เก็บบวบไปขายไม่แก่นี่
กินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้ว
ไม่แก่นี่
ไม่แก่แล้ว
10 บาท กี่บาทนี่
จะขายสามลูก10
ได้กี่ลูก
ตรงไหนอีกลูกหนึ่งลูก ตรงนี้แม่มันตกไปถุน
อุ้ย อือหือ
อู้อันนี้ใหญ่โพูดจะไม่แก่บ่นี่
แก่แล้ว
แก่ก็เก็บมาแล้ววะ
อืม
อุ้ยเบาบองเลยแก่
ถ้ามันเบามันแก่นี่
เออ
นี่เหรอลูกหนึ่งนี่
นี่อีกลูกหนึ่ง
อู้ลูกหนึ่ง มันหลายลูกแก
ลูกนี้ก็จะแก่แล้ว
นี่แม่ลูกนี่
ลูก นี่แก่แน่นอนโอ้โห
บาง
มองไม่เห็นมัน
ตะกาในงวย
ตะกร้าไม่มีตีนเนาะ มีตูด แต่อันนี้แก่เลยเหลืองต่อยนี่
นี่แหละขโมยนี่สองลูกไง
โอ้ ได้20 บาทแล้ววันนี้
บวบปลอดสารพิษปลอดปุ๋ยปลอดน้ำ <laughs> ปลอดทุกอย่างไม่ต้องเก็บมันอ่อนเนี่ย
นี่นะ อันนี้นี่ อันนี้เด็กกำลังกินลูก
เอามา
เขาชอบอ้อๆอย่างนี้แหละ
แกนนี่
นี่เหรอมีอีกไหมหาดูที่ตาดีมันมบอยู่ตรงไหน
ได้หลายลูก มันต้องไปเล็งทางนี้
โอ้ย
นี่ ยาวๆนี่แม่
เตะแต่อันนี้แหละเว้ย ไหน
นู่นไปปลายนู่น
ไปทางไหนล่ะ
นี่
โอ้ อิ่มเลยเด้อนี่ กินเบื่อแล้วเว้ย
โอ้สวย
เต็มตะกร้าเลย
10 บาท
มีอีกไหม
20
สงสัยจะหมดแหละ
แต่จะหมดอ่ะ
ข้างก็ฮักโอ้ย
ได้หลายกันกันเนี่ย ได้กี่บาทนี่แม่
โอ้ย
โอ้ย กี่บาท
20 บาทพอแล้วลูกเอ้ย
20 บาทพอแล้วจ้ะ
แต่อันนี้ขายไม่ได้ดอกแก่นี่
หมดนี่20 บาทนะจ้ะ
เป็นใหญ่แล้วลูกนี่เป็นใหญ่แล้ว
บ๊ายบายทุกคนนะจ๊ะ
ฮักดูไหม
บ๊ายบาย
ฮักดูไหมลูกนี่